โอ้ย่าโจ กูตั้งกองทัพย่าโจได้แล้วเนี่ย อะไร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  อุ้ย ทุกคน ทุกคน สีแดง ได้โปรดเป็นตัว SS จะได้จบแล้วดี ไปครับผม สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ohbigz Channel นั่นเองนะผมแล้ววันนี้เราอยู่เกม Naruto Slugfest กันอีกแล้วนั่นเองนะฮะแล้วจากคลิปก่อนก็ผมทำการรีวิวเกมแล้วก็สุ่มตัวละคร ID หลักของผมไปใช่ป่ะแม่งอยากได้นารูโตะดันได้ย่าโจแล้วชิ้นส่วนย่าโจกับย่าโจนี่มารัวๆเรียกได้ว่าเป็น ID ย่าโจไปแล้วนะฮะผมก็เลยทำการสร้าง ID ขึ้นมาใหม่แล้วคลิปนี้บอกได้เลยว่าผมจะสร้างรัวๆผมสร้างจนกว่ามันจะสุ่มได้นารูโตะกับซาสึเกะนี่แหละเอาตัวใดตัวหนึ่งนะฮะคือเกมนี้มันมีวิธีรี ID อยู่นะฮะรี ID เพื่อสุ่มตัวละครไปเรื่อยๆพอไม่ได้ตัวที่ต้องการก็สร้าง ID ขึ้นมาใหม่เพื่อสุ่มใหม่ไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะสอนรี ID ด้วยตอนท้ายคลิปนะรอบแรกเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าไม่รอช้านะผมบอกได้เลยว่าคลิปนี้มีสุ่มรัวๆแน่นอนทุกครั้งที่เรารี ID เนี่ยเราจะได้ scroll มาประมาณ21ใบเว้ยแล้วนี่คือเป้าหมายของเราในคลิปนี้ทุกคนนี่คู่หูระดับสูงนารูโตะ and ซาสึเกะครับผมตามนั้นเลยนะฮะมาทุกคนกดอัดคลิปแล้วนะไม่รอช้ารอบแรก3 2 1
1 2กูเชื่อใจกูเพื่อน
กูเชื่อใจมึง
ไปครับผม มาสิวะ นารูโตะไปรอบแรกจบๆไป โอ้โหแม่งเอ้ยย่าโจมาอีกแล้วทุกคนไอ้บ้า มา โอ้ยตัวอะไรโอ้ยได้ครูฝึกกับผมคุเรไนนะฮะไม่โอเคตานี้ไม่โอเคนะสุ่มอีก10ครั้งไปลุย โอ้โหชิ้นส่วนซาสึเกะแต่ว่าตัวละครแม่งได้เนี้ย โอ้โหล็อกลีตัวฟรีเอเวนแม่งเอ้ยคือเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเกมมันจะแจกล็อกลีอยู่แล้วนะฮะแม่งเอ้ยกูมี double ล็อกลีแล้วสินะมาจัดไปโอ้โหนี่ไงทุกคนมาบเขาให้มาสุ่มอีกครั้งสุ่มอีกครั้งไปเรื่อยๆโอ้โหชิกามารุโอ้เรียบร้อยครับผมแม่งเอ๋ยโอเคทุกคนรอบแรกผ่านไปไปต่อรอบ2กันเลย มาครับผมทุกคนมากันอีกรอบนะรอบที่2ลุยมา21ใบเหมือนเดิมนะผม3 2 1ผมว่าต้องเปิดรัวๆอยู่แล้วคลิปนี้กดอ่านแล้วนะขอระดับ SS หน่อยเพื่อนโอ้โห SS ไม่ออกอีกแล้วว่ะแม่งเอ้ยใช่ไหมทุกคนอันนี้มันคือระดับสีม่วงธรรมดาใช่ไหมอีเนี่ย โอ้โหล็อกลีเหมือนดวงผมแม่งจะสัมพันธ์กับล็อกลีวะไอ้บ้าเอ้ยอะไรจะออกยากวะยังไงสิหุยทุกคนทุกคนรอบนี้มีตัว SS เว้ยโอ้โหแล้วดูทุกคนดูย่าโจแม่งมา3ตัวไอเวนมานารูโตะซาสึเกะจัดไปครับผมนารูโตะซาสึเกะต้องมาแล้วล่ะจริงๆโอ้โหซากุระไอ้บ้าเอ้ยได้นางเอกนะผมนางเอกของเรื่องครั้งนี้ฟรีฟรีมันจะได้ล็อกลีใช่ไหม บ้าบอที่สุดโอเคเหลือ3ใบมารัวๆไปรัวๆไปแล้วก็รัวๆไปเรียบร้อยครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวผมว่าจะออกไปตัดผมซะหน่อยนะฮะเดี๋ยวค่อยมาเปิดต่อมาเจอกันรอบต่อไป โอเคครับผมเรากลับมากันอีกรอบนะฮะเมื่อกี้ออกไปร้านตัดผมร้านตัดผมแม่งปิดนะฮะเสียดายอดตัดเลยมาเพราะฉะนั้นเรามาสุ่มกันต่อรอบที่3นะฮะอันนี้น่าจะเป็นรอบ60ใบแล้วปะมาลุยโอเคกดอ่านแล้วนะมา แม่งเงยสีชมพูอีกแล้วไอ้บ้าแสดงว่าสีส้มแม่งออกยากนะฮะโอ้โหชิซึเนะคนเลี้ยงหมูไอ้บ้าโอ้โหแล้วชิซึเนะแม่งออกอย่างรัวทุกคนมาต่อครับผม โอ้ โห ผมเห็นบางคนแบบเปิดได้ตัวสุ่มแบบสีส้ม 3-4 อันใน10 โลอ่ะทำได้ยังไงวะแม่งเงย ตัวอะไรเนี่ยโอ้โหล็อกลีทำไมผมได้ล็อกลีบ่อยจังวะครั้งนี้ฟรีโอเคอันนี้ก็ชิ้นส่วนล็อกลีโอเคชิ้นส่วนเนจิโอ้โหเรียบร้อยครับผมแม่งเงยไปรอบที่4ต่อ มาครับผมรอบที่4นะฮะเรียกได้ว่าถึงกับสั่งน้ำมาดื่มนะฮะเพลินจัดรีไอดีมาอีก9ใบไม่ต้องพูดเยอะกดอ่านแล้วนะลุย เฮ้ยทุกคนเหมือนจะได้ของดีว่ะ ลางสังหรณ์ผมมันบอกโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแม่งเอ้ยนึกว่าได้นารูโตะแม่งชิ้นส่วนไอเวน โอ้ยคูเลไนไอตัวระดับ A แม่งก็วนอยู่ไม่กี่ตัวเนี่ยแหละขอหน่อยเพื่อนมาหน่อยโอ้โห สีม่วงอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยาโจโอ้ ยเสียงย่าแบบไม่ไหวแล้วอะภาระของทีมชัดๆโอ้โหแล้วย่าโจทุกคนดูดิย่าโจ5ตัวบ้าไปแล้วไม่เงยเอาเถอะเอาที่สบายใจนะเอาที่มึงสบายใจเลยเพื่อนไม่เงยไปรอบต่อไป มาครับผมทุกคนน่าจะรอบที่เท่าไหร่แล้ววะรอบที่5ป่ะโอเคกดอ่านแล้วไปไม่พูดเยอะทุกคนมาสักทีเถอะโอ้แม่งอาจจะออกยากตัวระดับ SS เรายังไม่ได้สักตัวเลยนะทุกคนโอ้แม่งมึงยังไม่ออกอีกเหรอเนี่ยไอ้บ้าออกล็อกลีอีกแล้วปะเนี่ย ล็อกลีอีกแล้วปะเนี่ยโอ้โห โอ้กูอยากจะร้องไห้อะไรล็อกลีมึงมารัวๆเลยเนี่ยระดับ SS นี่แม่งออกยากจริงทุกคนเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เปิดได้ไอตัว SS นะพึงสังวรไว้เลยว่าตัวเองโชคดีมากทุกคน ยังไงสิ โอ้โหไม่มีตัวละครเลยอ่ะพูดเป็นเล่นย่าโจมาอีกแล้วรัวๆแม่งเงยชีวิตทำไมมันเศร้าจังวะ3ใบโอ้ย่าโจโอ้จูโกะโอ้ล็อกลีเรียบร้อยทุกคน GG มาทุกคนมาดูกันว่ารอบที่เท่าไหร่แล้ววะรอบที่6หรือ7นี่แหละมา9ใบขอ SS ออกมาสักทีทุกคนทำไมมันออกยากงี้วะตอนแรกผมนึกว่ามันจะออกง่ายกว่านี้เว้ยไอ้ระดับแบบ SS อ่ะโอ้ดูดิแม่งไม่ออกอีกแล้วย่าโจกูนี่เรียกได้ว่าสม่ำเสมอจริงๆมีความต่อเนื่องในการออกโอ้ซิชิซุเนะซิชิซุเนะอีกแล้วนะฮะแม่งออกวนอยู่ไม่กี่ตัวมาเพื่อนได้โปรดละกูขี้เกียจรีแล้วนะกูรีจนเหนื่อยแล้วเนี่ยโอ้โห อะไรวะไอ้บ้า อย่าบอกนะย่าโจ โอ้ยจูโกะเหลืออีก3ใบดูจากทรงแล้วได้รีอีกรอบแน่นอนทุกคนสบายใจได้โอ้โหโอ้โหจูโกะโอ้ซื้อเลยซื้อเพลงมาเลยไป มาครับผมทุกคนรอบที่7หรือว่าถ้าเทียบเป็นสกอร์เนี่ยก็140ใบแล้วนะฮะผมไม่รู้ว่า rate SS ของเกมนี้มันเท่าไหร่แต่140ใบยังไม่ได้ SS เลยสักตัวนะมา9ใบ3 2 1ลุยครับผม SS ตัวแรกมึงต้องมาแล้วแหละทุกคนอะไรจะออกยากทำไมเล่นตัวขนาดนี้ อุ้ยโอ้แม่งเอ้ยนึกว่าได้เป็นตัวจิรายะโอ้โหรอบนี้ไม่ได้ตัวแบบสำเร็จรูปเลยสักตัวจริงเหรอพูดเป็นเล่น
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ทำไม rate มึงดุจังวะ เอาหน่อยเพื่อน โอ้ยทุกคนออกยากจริง ออกยากจริงอะไรจริง โอ้โห กูได้หมูเป็น4ตัว5ตัวแล้วนะไอ้คนเลี้ยงหมูเนี่ยคิซึเนะไปอย่ามายุ่ง
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อน
ไอเวนเอ้ยโอ้โหแม่งได้แต่ชิซึเนะกับย่าโจแม่งสลับกันอยู่แค่เนี้ยออกกันวนกันอยู่ 3-4 ตัวคูเลไนอีกตัวหนึ่งอีเวนเอ้ยอยากจะบ้าโอ้โหโอ้โหยับยับกันเลยทีเดียวแม่งเอ้ยกูสุ่มมาชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ยทุกคนผมนั่งรีมาชั่วโมงกว่าๆแล้วนะฮะไปรีต่อ มาครับผมทุกคนรอบที่8หรือว่ารอบ160กว่าใบกดอ่านแล้ว9ครั้งลุยมา ตั้งใจครับผมรอบนี้อุ้ยแม่งเอ้ยออก2ตัวก็ยังไม่ได้ SS อยู่ดีอ่ะไอ้บ้าเอ้ยดูไว้ทุกคนโอ้โหย่าโจเรียกได้ว่าผมน่าจะทำทีมผู้สูงอายุได้แล้วนะนอรินอาโร เสียงย่าโจกูจะตายแล้วอะทุกคน แม่งเอ้ยได้จูโกะไปอีกตัวนี่มันไอดีเก่ากูจะชัดสงสัยได้มีรอบหน้าแล้วว่ะดูจากทรงแล้วดูจากทรงแล้วไซส์โอ้โห เข็มปัดบอกได้เลยว่าเข็มปัดนะฮะโอ้ โอ้ เลี้ยงหมูกันรัวๆซื้อเน่มึงยังจะออกมาอีกเหรอเพื่อนพอแล้วกูเหนื่อยแล้วกูรีจนเหลือแล้วเนี่ยแม่งเอ้ยโอ้ยาโจล็อกลีกาละโอ้ไปทุกคนรอบต่อไป มาครับผมเดี๋ยวรอบนี้ผมจะสอนดีหาตัวละครภายในเกมแล้วกันนะฮะรอบนี้ครับผมมาเริ่มแรกเนี่ยให้เราเข้าที่บัญชีนะฮะแล้วก็ล็อกอินใหม่แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้เบอร์บัญชี แล้วก็ล็อกอินแบบผู้เยี่ยมชมนั่นเองนะครับผมคือเป็น ID guest นั่นเองอะไรประมาณนั้นแล้วก็กดเข้าเกมเลยเดี๋ยวผมเร่ง speed เลยแล้วกันมันจะได้ไม่เสียเวลานะคือเล่นไปเรื่อยๆจนเลเวล8จนมันสามารถสุ่มกาชาได้ประมาณนั้นเลยนะเดี๋ยวผมทำการเร่งคลิปเลยแล้วกัน โอเคครับผมแล้วทุกคนมันจะมีที่เราต้องเล่นมืออยู่นิดนึงนะผมก็คือต้องตีกับครูคาคาชินั่นเองซึ่งตรงนี้ทุกคนสามารถ set auto mouse ได้ให้มันกดคลิก skill 3 อันนะครับผมกดคลิกตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงกลางใครที่ขี้เกียจเนี่ยสามารถเล่นใน emu แล้วก็ใช้ auto click ได้โอเคแล้วก็เจอกับคาคาชิตัวจริงนะทุกคนเนี่ยมันจะต้องเล่นมือตรงนี้แหละแค่นี้แหละแล้วก็พอทำ quest ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมาถึง quest ที่อยู่ตรงร้านราเมงครับผมก็คือเนี่ยคือจบแล้วเนี่ยกำลังวิ่งไปร้านราเมงแล้วทุกคนโอเคถึงร้านราเมงแล้วพอมาถึงร้านราเมงปุ๊บเนี่ยเราก็จะกดตรงนี้ครับผมทุกคนกดเปิดออกมาปุ๊บรับ scroll กิจกรรม 12 ใบตรงนี้เลยนะครับผมกดรับปุ๊บเราก็จะได้ scroll มา 12 ใบแล้วก็ไปตรงประโยชน์ตรงนี้นะผมเลื่อนมาล่างสุดเลยครับผมเข้ามาตรงโค้ดนะฮะแล้วก็พิมพ์ใส่โค้ดไปในส่วนของโค้ดอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ในช่อง description ละกันนะครับผมหรือว่า top comment ละกันทุกคนก็เอาโค้ดไปใส่แล้วก็กดยืนยันเนี่ยมันก็จะได้ scroll มาอีก 9 ใบประมาณนี้เลยครับผมก็จะได้ scroll ทั้งหมด 21 ใบนั่นเองนะผมในการเปิดแล้วก็ไปสุ่มกันเลยทุกคนเดี๋ยวกดล็อกรีทิ้งไปก่อนครั้งหนึ่งมาทุกคนไอ้รอบนี้เป็นรอบที่เราอุตส่าห์ทำคุณงามความดีนะผมสอนคนดูรีหาตัวละครเพราะฉะนั้นเกมมึงควรจะตอบแทนอะไรดีๆให้กับ caster คนนี้ได้บ้างนะฮะมา9ใบลุยครับผม มาขอดีๆหน่อยโอ้โหแม่งเอาอีกแล้วแม่งเงยสีม่วงมาอีกแล้วไอ้บ้า โคตรเซ็งเลยคุเรไน
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อน
ออกวนอยู่แม่ง3ตัวนี่แหละไอเวนเอ้ยฮะ โอ้โหรอบนี้มาอีก2อันเดี๋ยวคอยดูนะต้องมีคนเลี้ยงหมูอะกับย่าโจอะเนี่ยไม่ก็จูโกะออกแม่งอยู่2-3ตัว3-4ตัวเนี่ยแหละนี่ไงย่าโจกูมาแล้วเหลืออีก3ใบโอ้แม่งเอ้ยย่าโจเรียบร้อยคนเลี้ยงหมูนะฮะเหนื่อยโอเคทุกคนรอบต่อไป มาครับผมทุกคนรอบที่10หรือว่า200กว่าใบแล้วนะฮะตอนนี้โอ้โหออกโคตรยากเลยลุย อีกแล้วอ่ะเพื่อนกูบ่นจนขี้เกียจบ่นแล้วเนี่ย ยาโจยายถ้าเหนื่อยยายไม่ต้องออกมานะไม่มีใครอยากให้ยายออกจริงๆ เรียกได้ว่ารีจนเหนื่อยโอเคจบครับผมแล้วก็สำหรับใครที่รอบนี้ยังไม่พอใจและอยากจะรีใหม่ก็กดมาตรงนี้ครับผมกดไปตรงตั้งค่าแล้วก็เข้าสู่ระบบอีกครั้งมันก็จะกลับไปหน้าล็อกอินนะฮะแล้วก็ทำวนไปเหมือนรอบเมื่อกี้นะฮะ มาทุกคนรอบที่11ไปครับผม ต้องออกแล้วนะเพื่อนโอ้ย <laughs> มึงยังไม่ออกอีกเหรอ ถามจริง โอ้ ไหนอยากเห็นนะทุกคนไอระดับ A มันน่าจะมีอยู่ 3-4 ตัวป่ะวะอ๋อระดับ A มันก็มีอยู่แค่นี้เนอะทำไมเรายังไม่เคยได้ตัวนี้อีกวะแสดงว่าชิโนแม่งออกยากเว้ยเหนื่อยแล้วนะเพื่อนมาหน่อย โอ้ นี่เราเพิ่งได้ S ไปครั้งเดียวนะทุกคนนี่ไง
ทำไมเรายังไม่เคยได้ตัวนี้อีกวะ
บ่นปุ๊บมาปั๊บครั้งแรกที่ได้ชิโนะปกติได้แต่คนเลี้ยงหมูคราวนี้ได้คนเลี้ยงแมลงมา แม่งเอ้ยไอเวนโอ้ยโอ้ยคุณย่าโจเรียบร้อยครั้งที่12จัดไป มาทุกคนรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะฮะเรียบร้อยครั้งที่12จัดไปโอ้ย อุ้ยอะไรอ่ะโอ้ล็อกลีมืออีกแล้วเหรอ แม่งเอ้ยไม่มีสีส้มเลยไอเวน แม่งโคตรเซ็งโอ้ยยาโจแม่งเอ้ยกูละเซ็งเอ้ามาเฮ้ยอะไรอ่ะยันทะลวง SS โอ้แม่งกูนึกว่าตัวละครไอ้บ้าจบกันรอบต่อไป รอบที่13ทุกคนไป แม่งเอ้ยเป็นร่างไร้วิญญาณแล้ว โอ้มึงยังไม่ออกอีกเหรอโอ้ ให้เดานะย่าโจโอ้ยเลี้ยงหมูเหมือนดูแบบวิดีโอซ้ำๆเลยว่ะ โอ้
ใจเย็นนะนรสิงห์
ไม่ได้อะไรเลยพูดเป็นเล่นนะบ้าไปแล้วพี่บ้าไปแล้วนะฮะโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยเกม มาครับผมทุกคนรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะแต่ผ่านไปน่าจะราวๆ4ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับผมในการรีตัวละคร S ออกไปตัวเดียวไม่น่าเชื่อโอ้โหเกมนี้แม่งโหดไปแล้วจริงๆออกในสีชมพูอะเพื่อนสีส้มมึงไม่เห็นออกเลยโอ้ย่าโจกูตั้งกองทัพย่าโจได้แล้วเนี่ย อะไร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 อุ้ยทุกคนทุกคนสีแดงได้โปรดเป็นตัว SS จะได้จบแล้วดีไปครับผม ไปครับผม เฮ้ยโอโรจิมารุโอ้ยแต่แม่งมัน
ใครจะเอาก็เอาอะกูไม่เอากูไปคนละ
ไม่ใช่นารุโตะกับซาสึเกะอะได้ตัว SS แล้วนะผมก็ถือว่าดีผมรีตั้งแต่6โมงกว่าๆ6โมงเย็นตอนนี้เป็นเวลา5ทุ่มกว่าๆแล้วนะฮะ SS เพิ่งออกตัวแรกโอโรจิมารุทุกคน น้ำตาจะไหลปลื้มปิติโอเค เดี๋ยวสุ่มนี้ก่อนเผื่อได้นารุโตะอีกตัวโอ้ยยังไม่ได้นะผมยังไงสิโอ้เรียบร้อยแม้ว่าจะไม่ใช่แก๊งพระเอกโอเคไหนขอลองดูดิไอระดับสูงมันมีตัวอะไรบ้างไอระดับ SS อ่ะโอ้โหทุกคนแม่งเอ้ยมีแต่ตัวเท่ๆทั้งนั้นเลยมีตัวที่เรียกได้ว่าหน้าตาอัปรีอยู่แค่ตัวเดียวนะฮะนี่ไงโอโรจิมารุกูเองแม่งเอ้ยคือตัวอื่นแม่งเท่หมดเลยเว้ยทุกคนโอ้โหอยากได้นารุโตะอยากได้ซาสึเกะแต่ไม่ไหวแล้วทุกคนตาผมแบบอย่างที่บอกผมนั่งรีมาตั้งแต่6โมงเย็นกว่าๆตอนนี้คือแบบ5ทุ่มกว่าๆแล้วอะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะผมนี่คือตอนแรกก็กะจะเอานารูโตะนะแต่ว่าตอนนี้ตากูไม่ไหวแล้วทุกคนขอตัดคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะผมส่วนจะมีคลิป part 2ล่านารูโตะต่อหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีขอไป research ก่อนว่าไอโอโรจิมารุเนี่ยมันร้ายกาจแค่ไหนนะฮะเหมาะที่จะเล่นต่อหรือเปล่ายังไงก็หวังว่าคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนเนี่ยจะได้รับความรู้ในการแบบจะรี ID หาตัวละคร SS นะครับผมแล้วก็ได้มาสุ่ม scroll หัวร้อนๆไปกับ ohbigz นะฮะ4ชั่วโมงเต็มๆแต่ว่าคลิปตัดเสร็จออกมาเนี่ยมันน่าจะเหลือประมาณสัก10นาทีกว่าๆนะฮะไหนขอลองดู skill แม่งหน่อยดิทำไมอลังการนี่โกรธเลยนะรีมา4ชั่วโมงกว่าๆ3 2 1ไป นี่อุ้ย มันมี cutscene ทุกคน ว้าวโอ้ได้อยู่คือถ้ามันเป็นตัวระดับ A อ่ะแม่งจะไม่มี cutscene เว้ยโอ้เอาเรื่องก็โอเคสำหรับใครที่อยากลองโหลดมาเล่นนะผมทิ้ง Link ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะผม Naruto Slugfest นะฮะแล้วก็ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ ohbigz กันด้วยแล้วกันนะผมแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีลงคลิปต่อๆไปด้วยไม่ว่าจะเป็นคลิปรีวิวเกมหรือว่าสุ่มกาชาแบบนี้อีกนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไปแล้วผมบ๊ายบาย peace วู้